สังเกตการเกิดดับไปเรื่อยๆเราจะรู้อริยสัจสี่ข้อที่สี่คือมรรคหนทาง เข้าสู่ความไม่ตาย นั่งดูไปดูไปดูไปเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับไปเรื่อยๆถามว่า ประโยชน์อะไร ปัญญาอะไรจะได้ พระเจ้าอุปมากับสาวกอย่างนี้ ท่านก็ ถามสาวกว่าเธอเห็นคนที่ลากเอากิ่งไม้ใบไม้ไปเผาไหม สาวกบอกเห็น เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนถูกลากไปกับพื้นแล้วเอาไฟเผาไหม สาวกบอกไม่เห็นรู้สึกเลย พระเจ้าบอกอ่ะทำไมไม่รู้สึกล่ะ สาวกก็นั่นมันกิ่งไม้มันไม่ใช่เรา ถูกต้องไหม ง่ายๆตอบง่ายๆอย่างนี้แหละก็มันกิ่งไม้ไม่ใช่เราพระเจ้าบอกนั่นแหละถูกต้อง ทำยังไงปัญญาตรงนี้จะเกิด ปัญญาตรงนี้จะเกิดเพราะการเห็นการเกิดการดับ ถ้าโยมสังเกตทั้งวัน สังเกตสุขทุกข์อย่างเดียวก็ได้ เวทนาซึ่งเรียกว่าเวทนาใช่ไหม สุขเกิดมาปุ๊บให้เฝ้าดูว่ามันดับเมื่อไหร่มันอยู่ตลอดไหม มันดับปุ๊บเราเห็น ทุกข์เกิดมาปุ๊บมันดับปุ๊บเราเห็น คอยเฝ้าดูสุขทุกข์เกิดดับอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆต่อไปโยมจะมีปัญญาเวลาสุขเกิดมาแล้วเวลาสุขดับไปโยมตายไปพร้อมกับสุขไหม ไม่ได้ตายเรายังอยู่ใช่ไหมเรายังมองมันอยู่ใช่ไหม แต่สุขก็หายไปแล้วใช่ไหม แต่เราก็ยังอยู่ใช่ไหมแล้วเราก็เจอทุกข์อีกแล้วทุกข์ก็ตั้งอยู่แล้วทุกข์ก็หายไปแต่เราก็ไม่ได้ตายไปพร้อมกับทุกข์ใช่ไหม หลักการเดียวกัน เราเห็นกิ่งไม้ใบไม้ตั้งแต่มันเป็นกิ่งไม้ใบไม้ถูกเผาจนเหลือขี้เถ้าแตกสลาย เห็นกิ่งไม้ตั้งแต่เป็นกิ่งไม้จนกระทั่งหายไป เราผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตคนละตัวกันจริงไหม ดังนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราสังเกตเห็นสิ่งใดเกิดขึ้นดับไป เกิดขึ้นดับไปอย่างนี้เรื่อยๆคนนั้นจะเกิดปัญญาว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เป็นปัญ